สวัสดีครับพี่ๆครับ วันนี้มีรถพรวนดินน้อยนะครับ จากญี่ปุ่นนะมือสองญี่ปุ่นนะพรวนดินน้อยเลยนะครับ เป็นเครื่องยนต์มิตซูบิชิ ที หนึ่งเจ็ดศูนย์ อันเนี้ยขาย สี่พันห้าร้อย แจ้งราคาก่อนรวมส่งให้ เฉพาะหัวเครื่องก็ล่อ สามพันห้าร้อย แล้วนะเล่นกันนะ แกะหัวเครื่องไปขาย สามพันห้าร้อย แล้วนะครับ เอ่อเบนซินสองจังหวะ สามสิบห้าซีซีพรวนดินน้อยเดี๋ยวเราจะลองพรวนอยู่แถวๆไหนดิมันพรวนได้ไหมดินมันแข็งไหม ดินมันแข็งใช่ปะเราลองไปพรวนใต้ต้นดูนะนู่นนู่นตรงนู้น อ่ะลองดู นะครับสำหรับมันเหมาะกับงานนี่แหละพรวนรอบต้นน่ะ แล้วเอาหัวไปชนเครื่องตัดหญ้าได้ด้วยนะ เบื่อจากการไอ จากการพรวนแล้วก็ นู่นนู่นใต้ต้นนู่น อ่า เอาพรวนเลย ฮะ เหรอทำไมพรวนแบบหน่อมแนมจังเลย กดกดคันเร่งแรงๆแล้วก็พรวนตรงนั้นเลย ไม่ ใต้ต้นนุ่นตรงนี้มันแข็งอยู่แล้วมันไม่เข้า เออ อ่าได้อยู่เห็นไหม เรียกตั๊กแตนนะมันจะเต้นดอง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  ประมาณนี้ สี่พันห้าร้อย มีล้อให้ด้วย แถมล้อให้ด้วย ดับเครื่องอยู่นี่ เอาลองดึงใหม่ครับ ดินมันแข็ง จริงๆพรวนดินมันต้องนิ่มกว่านี้ แต่เครื่องมันดีอะ เนาะเผื่อใครเอาไป ชนหางตัดหญ้าก็ได้เลยนะนี่ คันนี้ สี่พันห้าร้อย รวมส่งนะครับผมหวังว่ามันจะถูกใจใครสักคนหนึ่งพี่เข้าใจใช่ไหมว่าตอนนี้เราพรวนดินมันแข็งโป๊กเลยมันเลยไม่เข้า แต่ถ้าเป็นดินที่พี่ๆปลูกต้นไม้เป็นประจำอยู่แล้วเนี่ยมันน่าจะเข้าแหละ เนาะไม่งั้นญี่ปุ่นไม่ทำออกมาหรอก นะครับ คงไม่ได้เดินได้อย่างเดียวหรอกเนาะมันคงพรวนได้ของมันนั่นแหละนะครับ แต่ด้วยสถานที่การรีวิวเราไม่ได้เอื้ออำนวยขนาดนั้นเพียงแต่ว่า เอามาให้ดูว่ามาทำงานได้นะปกตินะอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ดินแห้งแข็งปุ๊กเลย นะครับเอา สี่พันห้าร้อย บาทรวมส่งนะครับ มิตซูบิชิ ที หนึ่งเจ็ดศูนย์ สวัสดีครับ